Jimmy
ผลลัพธ์มันจะพูดออกมาเอง ที่นี่แกรี่และแมรี่แอนเพลิดเพลินกับอาหารดี ซึ่งดีต่อสุขภาพ โดยหันหลังให้กับน้ำตาลครับ ในตอนแรกเริ่มนั้น ผมคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วกับวิธีการใช้ชีวิต น้ำตาลสักนิดค่อยออกกำลัง ผลก็คือสุขภาพไม่ดีนักครับ เลือดผมมีไขมันสูง ซึ่งอาจก่อให้เกิดสโตรกกับหัวใจวาย ผมได้ค้นพบว่าการกินอาหารและเครื่องดื่มน้ำตาลสูง ผลักดันให้เรามีสุขภาพเข้าขั้นวิกฤตได้เลยล่ะครับ
เด็กๆมาที่โรงพยาบาลถูกถอนฟันจนนับแทบไม่ไหวครับ ที่เรารู้ตอนนี้ก็คือเราห้ามไม่ให้เด็ก2 ขวบสูบบุหรี่ห้ามไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์แต่เรากลับให้เด็กดื่มน้ำอัดลมแทน มันไม่ถูกต้องครับ มันเพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่อง การงดบริโภคน้ำตาลไม่ใช่แค่ระบุในฉลากว่ามันมีอะไรแต่ว่าควรจะลดปริมาณลงด้วย คำถามก็คือต้องการหลักฐานแค่ไหนถึงจะปรับเปลี่ยนได้ เราต้องหันหน้าเข้าหากันนี่เป็นขั้นวิกฤตด้านสุขภาพและหนทางเดียวที่ทำได้ก็คือ นำน้ำตาล ออกจากอาหารไป
ผมนั้นได้งดน้ำตาล ผลลัพธ์คือเลือดของผมกลับมาปกติ และน้ำหนักตัวก็ลดลงด้วย น้ำตาลคือตัวการที่ก่อให้เกิดโรค และการไม่ออกกำลัง มันเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนครับ และแน่นอนว่าเราบังคับให้คนออกกำลังไม่ได้ แต่เราทำได้ในเรื่องลดน้ำตาลลง ซึ่งถ้าไม่ล่ะก็ ระบบสุขภาพในตัวของเรานั้น คงจะไม่อาจฝืนทนได้อีกต่อไปอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ เราต้องรักษาสุขภาพของเราครับ